นี่ดูเอา <laughs> ได้มาเพียบอีกแล้วป้าเดยายก็จะเอาไปลงแช่ในห้องใต้ดินเนาะแช่ไว้ นี่แหละ นานๆไปทีก็ยัง สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆ ไปไหนไปไหน วันนี้จะไปธุระอีกแล้วนะคะ ออกไปข้างนอก <laughs> พา FC ไปช้อปปิ้ง <laughs> ไปดูวิวบรรยากาศนอกบ้าน วันนี้ตอนนี้นะ ในตอนนี้มันยังไม่มีลมเท่าไหร่นะ ลมอยู่แต่ก็ไม่ลมเท่าไหร่ แล้วก็อากาศก็ประมาณ 1-2 องศาเนาะ ว่าไม่มีลมมาแล้วเนอะเพื่อนๆ เมื่อกี้กำลังยืนคิดอยู่เนี่ย จะมาถอนหญ้า <laughs> ถอนหญ้าแถวๆนี้น่ะ วันนี้น่ะ ถ้าลมมาอย่างนี้ไม่เอา ถ้าไม่มีลมก็โอเคอยู่เนี่ย เขียวๆเนี่ย มาทำงานไปเรื่อยๆ จนกว่าที่อากาศจะดีเนาะ เนี่ยมาแล้วถ้ามาอย่างนี้นานเนอเย็นเจี๊ยบ ถ้าไม่ลมไม่มาก็โอเคอยู่เนาะ ไป แฟนยายซื้อ อันนี้คือถ่านอัดนะคะถ่านอัด ก็เอาไว้เผาฟืนเอาเผาทำความร้อนเหมือนกัน เอาไว้ไปไว้ในเตามันจะอยู่ได้นานนะ มันแข็งเนาะ ร้านดอกไม้ ผลไม้ กล้วย เดี๋ยวขอซื้อของก่อนเด้อ ผักซื้อไปวันนั้นยังอยู่เลย ไม่เอาโอ้นี่ไปเอาหอมแดงก่อน ดูหอมแดงก่อน เท่าไหร่เนี่ย เอาไปกิน ได้เนื้อมาเต็มเลย เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูที่บ้านนะคะเพื่อนๆ อีกห้างหนึ่งมาหาดูไอ้สวิตช์ไฟพัง มาเพื่อนๆโอ้ย มาถึงบ้านแล้ว มาดูกันว่าได้อะไรมาใหม่ <laughs> ผ่านเพิ่งทาเมื่อกี้ด้วยลิปสติก ตอนไปไม่ได้ทาหรอก เพราะว่าปิดแมสใครจะเห็นเนาะ <laughs> เออ มาดูกัน โอ้โหวันนี้หมดเยอะไปกว่าวันนั้นอีก แต่ว่าเนื้อแฟนยายเป็นคนซื้อนะ ที่ตั้งใจไปวันนี้ดูเพิ่งจะรู้เพิ่งจะดูอีก โอ้ สวิตช์ไฟมันเสียสวิตช์ไฟเนี่ยที่ไปวันนี้ตั้งใจจะไปซื้ออันนี้นะ เพราะว่าตรงนั่งกินข้าวเนี่ยไฟเปิดปิดเปิดไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้ออันนี้แล้วก็ไปซื้อ หมูบด เดี๋ยวจะให้ดูซื้อมาเพิ่งจะรู้ตัวอีก ไปถามพนักงานเนี่ยอันนี้ได้มาแบบตรงที่เขาต่อสายไปด้วยมันจะมีสองอันเดี๋ยวยายไปถ่ายดูเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้อยู่ในขอบเขาจะมีกรอบ แปะ นั่นน่ะเหมือนสวิตช์นั่นนะเห็นไหมนะเดี๋ยวถ่ายให้ดู <laughs> ส่วนอันนี้มันได้มาตรงกับต่อไฟส่วนอันนี้มันได้แค่ขอบ เพิ่งมานึกได้ว่าโอ้ยใช้ไม่ได้อีกแล้วเดี๋ยวยายถ่ายไปดู ตรงนี้ปิดไว้เนาะแกะออกมาปิดไว้ เดี๋ยวยายถ่ายให้ดู เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ในขอบมันในขอบมันอันนี้ก็สวิตช์ปิดเปิดไฟเนาะมันมีสองอันอันนี้มันเป็นปลั๊กแต่อันนั้นตรงนั้นมันสวิตช์ปิดเปิดไฟ ในครัว ไฟในครัวกับไฟนอกบ้านไฟตรงที่นั่งกินข้าวเนาะ มันเสีย มาดูกันไม่ได้ถ่ายถนนหนทางให้ดูนะบรรยากาศอากาศมันก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเนาะเนี่ย อันนี้ได้ ดูก่อน จะไปเปลี่ยนหรือว่าจะทำยังไงยังไม่รู้ก่อนเดี๋ยวค่อยแกะดูกันเนาะ นี่ เนื้อเยอะมากวันนี้ได้เนื้อมาเยอะมาก เนื้อวัวนะคะเนี่ย อันนี้หมูอันนี้วัวอันนี้หมู หมู สันคอ สันคอกิโลละ4 ยู 3 ยูโร 99ซื้อว่า4 ยูโร 4 1 2 8 3 2 4ประมาณ กิโลละประมาณ150 บาทกิโลนะ กิโล เนื้อวัวก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ กิโลละ10 ยูโรกิโลละ380 บาท เนื้อวัวนะ หมูบดอันนี้หมูบดที่เขา เนี่ยเขาจะ มีอาทิตย์ละครั้ง ลดราคาเนาะ ที่เขาผสม เครื่องปรุงมาแล้วใส่ ฝรั่งเขาชอบกินอย่างนี้กินสดๆดิบๆอย่างนี้นะ เขาปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วเขาก็มาทาขนมปังกิน เนาะ ส่วนมากที่เขากินกัน แต่อยู่นี่หมูเขาปลอดภัยก่อนที่เขาจะมาขายเนี่ยเขาตรวจหมดเลยนะเหมือนขนาดแกะยายเลี้ยงเองยายเวลานั่นต้องให้หมอเขามาตรวจเนื้อก่อนนะถึงจะมากินได้นะของเราเองนะเลี้ยงเองอะไรเองแต่ก็ ต้องให้หมอเขามาตรวจก่อน เขาผสมเขามีพวก หอมแดงหอมใหญ่หอมอะไรผสมมาเรียบร้อยแล้วก็มาแค่ทาขนมปังกิน นี่เยอะแยะเลยก็จะกินสดๆก็ได้หรือว่าเราจะไปปรุงอาหารก็ได้นะแต่ยายไม่ค่อยชอบยายไม่ค่อยชอบกินหรอกยายกินไม่เป็น เครื่องปรุงเขานะกินไม่เป็นกินสุกนะไม่ใช่ดิบนะสำหรับยายแฟนยายซื้อมาเยอะเลยนี่ หลายห่อมาก วันนี้ได้เนื้อมาเยอะ หมู ก็เลยไม่ได้ถามหมูครึ่งตัวเลย ได้หมูอย่างนี้มา ก็เลย หมูครึ่งตัวกิโล ไม่ถึง100นะหมูครึ่งตัวแต่ว่าหมูครึ่งตัวมันมีกระดูกมีส่วนมีทุกอย่างเนาะมีกระดูกมีอะไรด้วยเนาะอันนี้มันมีแต่เนื้อ มันก็แพงกว่าหน่อย เยอะได้เยอะอยู่เดี๋ยวอันนี้ออกมา อันนี้มาไว้ด้านนี้ก่อน หมูหมูหมู เนื้อ วัว เนื้อวัว แฟนยายกินข้าวไปนอนแล้ว อันนี้บ้านเรานึกว่ากุนเชียงแฟนยายไปเมืองไทยไปเห็นกุนเชียงเขานึกว่า <laughs> ก็นึกว่าไส้กรอกแบบนี้ของเขา น่าจะเป็นอันนี้นะก็ เป็นไส้กรอกรมควัน น่าจะเป็นรมควันแล้วก็จะเป็นหมูบดอยู่ข้างในเนาะ แฟนยายนึกว่าอันนี้ไปซื้อกินหวาน กินมันหวาน กินไม่เป็นนะ ส่วนอันนี้ปลา ก็ปลา มันเหมือนกับปลาเขาดองไงไม่รู้แต่มันไม่เหม็นนะมันออกเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานเหมือนพวกแตงดองอะไรอย่างเงี้ย ปลาซาดีน อันนี้กะทิได้กะทิมา เนาะ โยเกิร์ต วันนั้นซื้อมาก็ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ในตู้แต่ก็ซื้อมาติดติดตู้เย็นไว้ เฉยๆโอ้ยเขาก้มนะ น้ำส้มสายชู น้ำมัน น้ำมัน กะทิ มะนาว ก้มเอาเด้อ ขนมปังอีกแล้ว มันหนักมันหนักที่จะยก หมู หมูหมูหมู น้ำมัน ยายไปซื้อของกับแฟนยายนะ ไม่ได้อะไรแบบว่าที่เรา คือแฟนยายจะเป็นอย่างนี้ เขาไม่อยากอยู่นานนะ ไปถึงเขาจดอะไรไป เขาก็ตั้งใจไปเอา แล้วก็กลับ อันนี้ถั่วลิสง ซื้อมาติดติดบ้านไว้นั่นแหละ เผื่อแบบว่าถ้าใครมากินข้าวที่บ้านก็เอาไว้เป็นกับแกล้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็มัสตาร์ดหรือว่าอะไรนะ ยายไม่รู้จัก FC นั่นแหละเป็นคนบอกเนาะ ยายไม่รู้จักหรอก นี่แพงนะ กิโลละ 100 กว่าบาท 2 ยูโรกว่า ถ้าเป็นหอมใหญ่ 2 กิโล 2 กิโลไม่ถึง 100 อันนี้กิโลละ 100 กว่าบาท โยเกิร์ต โยเกิร์ต เอา ยังเหลืออีกหมู อันนี้ก็กะทิ กะทิ โยเกิร์ต กะทิ โยเกิร์ต น้ำหอม ไม่เคยซื้อน้ำหอมใช้หรอก น้ำหอม วันนั้นก็ FC ให้ก็เอามาไม่ได้ กระเป๋าเต็มเนาะ เออ เอาไว้ใช้อยู่เมืองนอก วันนั้นลองซื้อให้น้องสาวฉีดดู มันหอมติดนานนะ มันติดทนนาน เดี๋ยวลองไปใช้ดู <laughs> ซื้อน้ำหอม ปกติจะซื้ออันละ 100 กว่าบาทอะไรเงี้ย อันนี้ก็ 100 บาท เราไม่ซื้อหรอกของแพงยาย ไม่รู้จักซื้อของแพงหรอกยาย ซื้อไม่ลง <laughs> ซื้อไม่ลงของแพง <laughs> มา โอ้ เพียบเลยอ่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเด้อ นี่ ดูเอา <laughs> ได้มาเพียบอีกแล้ว ไป เดี๋ยวยายก็จะเอาไปลงแช่ในห้องใต้ดินเนาะ แช่ไว้ นี่แหละ นานๆไปทีก็อย่างนี้แหละเพื่อนๆเนาะ เออ น้ำมันอะไรที่มันไม่เสียเราก็ซื้อมาไว้ พวกกะทิ พวกน้ำมัน พวกอะไรเนี่ย อันไหนที่ว่ามันไม่เสีย พวกขนมปังก็เอาไปแช่แข็งไว้เนาะ ไป คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะเพื่อนๆ